สวัสดีครับวันนี้ผู้ใหญ่ Ikq LeBron FamilyFun อีกแล้ว
ก็จะมาตัดผมให้น้องอิคคิวครับดูผมนึกว่าออกจากป่า
อันนี้ก็คือแซนด์วิช
มีเชื้อราชวงศ์นะคุณเป็นหม่อมนะ
ทำไมอ่ะ
หม่อมบาง ดูดิเห็นหนังหัวเลย
ไม่ก็เนี่ยเมื่อกี้ผมรู้
อ๋อผมมันยาวดูครับไม่รู้ทรงไม่เป็นทรงครับวันนี้ว่าเขาจะมาตัดผมให้อิคคิวครับก็เคยตัด มาบ้างครับแต่ไม่รู้ว่าจะรอดไหมวันนี้ตัดออกมาจะหล่อขึ้นไหมหรืออยากให้หล่อต้องไปตัดพ่อรู้ว่าต้องตัดทรงอะไร
ทำไม
ตัดหัวทิ้งหล่อเลย
ตาย
ไปเกิดใหม่น่าจะหล่อ ยังกับช่างตัดผม
อย่างแรกนี่เอามาพันคอไว้คือผมไม่อยากอาบน้ำใหม่เพราะเพิ่งอาบน้ำเมื่อกี้เนี่ย
ต้องอาบใหม่อยู่ดีอะ
โอ้โหแล้วอาบน้ำมาเพื่ออะไรเนี่ยเรา อ๋อมีสองชั้น
สองชั้น
โอ้โห
แบบนี้ก่อนตัดให้ดูก่อนตัดก่อนทรงอะไรนะยาวมาก
แล้วก็สิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของผมนั่นก็คือจอนทุกคนนี่จอน
เป็นคนไม่ค่อยมีที่อยู่นะคนเนี้ย
ทำไม
เป็นคนจรจัด
ไม่ หมายถึงจอนหูเนี่ยจอนเนี่ย
โอเค เดี๋ยววันนี้ลูกค้าทรงอะไรดีครับ
เอาทรงเดิมครับ
ทรงเดิมนะครับ ครับเสร็จแล้วครับ
ทำไมไวจังอ่ะ
บอกทรงเดิมไง
เป็นทรงเดิมที่บ๊าเคยตัดให้ครั้งที่แล้วไงโอ้
อ๋อโอเค อ่ะถอดแว่นออกนะครับ
จะหลับตาคือจะไม่แบบจะไม่
โอเคครับเรามาเริ่มตัดกันเลยครับ มาดูกันว่าจะออกมาเป็นยังไงนะฮะ
ครับ
ตอนแรกจะทำเป็นวินเทจลากไซนะ แต่คราวนี้เป็นแบบวินเทจสไตล์
แล้ว หัวโปก
หัวโปกถุยไม่ใช่หัวโหนกหัวโหนกหัวทุยนี่นี่คือด้านหลังนี่เห็นไหม
อ๋อหัวโหนก หัวทุยก็คือหัวโหนก
ก็คือตรงเนี้ย ก็คือตัดนี้แล้วแล้วก็ด้านหลังเป็นแบบนี้โอเค อ่ะลูกค้าครับหมุนนะครับ
ได้ครับ
นี่ ให้ดูที่ตัดไปครับนี่ด้านข้าง ข้างซ้าย ด้านหลัง โอเคครับ ต่อไปเราก็จะซอยออกนะ หลับตาไว้ ก็จะตัดข้างบนออก
ไม่ผมไม่ชุดดำ เออมันก็ทำอยู่แล้วเนี่ย
เอาออกประมาณ2 นิ้ว
ฮะ2 นิ้ว เนี้ยเลยเหรอ
ใช่ยาวๆไม่ใช่2 นิ้วไม้บรรทัด
อ๋อ
คือใครที่ดูอยู่แล้วจะไปทำตามไม่ต้องทำตามครับเพราะเขาตัดมั่วครับ อันนี้เราซอยแบบนี้ไม่ต้องกลัวนะว่ามันจะไม่เท่ากัน
ทำไม
เพราะมันไม่เท่ากันอยู่แล้ว ไม่ใช่หมายถึงว่า
พูดเหมือนแบบ
ไม่เดี๋ยวจะใช้กรรไกรซอยตัดระดับอีกทีนึง
อ๋อแต่ว่าตอนนี้
เดี๋ยวดิ นี่มันตรงแจ็คแป๊บโฮนี่ว่ะ
สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮอยากจะโดน
ไม่ใช่
ผมรอผม
นี่ใช้กรรไกรซอยเนี่ยผมที่ตัดออกมาก็ประมาณนี้
อยากอาบน้ำเนี่ย ทรงไอ้คิวเหมือนทรงเมื่อก่อนเลย
นี่ นี่โอเค เดี๋ยวซอยข้างบนออกให้เขาเรียกว่าซอยปลาย ชอบไหมทรงนี้ดูกระจก
ไม่เห็นอะ
<laughs> ไม่ใช่กระจก ไหนสิ
เอ้ยเหมือนไปตัด250อะไรแบบนั้นเลย
เฮ้ยแม่แนนบอกดีอ่ะ ดูดิ
เออดีดีอันนี้แม่ไม่ติด
แต่จริงๆเนี่ยถ้าจะเซ็ตผมเนี่ยด้านข้างเปิดไว้ให้แล้วนั่นน่ะ เป็นไงครับเพื่อนๆ กอล์ฟบาร์เบอร์ผ่านไหมถ้าผ่านคอมเมนต์มาถ้าหล่อกว่าเดิมคอมเมนต์มาหรือว่าอยากให้คิวอยากหล่อกว่านี้ต้องตัดหัวทิ้งก็คอมเมนต์มานะครับเพราะว่าหล่อได้แค่นี้ใช่ไหม
ก็
โอเค นี่ก็เป็น ทรงผมหลังจากที่ไม่ได้ตัดมา 4-5 เดือนนะครับ
ใช่ก็คือถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้กับอิคคิวเลบรอนด้วยนะสำหรับวันนี้ขอลาก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายวู้ไปตัดผมแป๊บนึง
โอเคครับ